ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน คือช่วงนี้ผมเป็นหวัดแล้ว มันทำคลิปยังไม่ได้อะไรแบบนี้ใช่ไหม แล้วคือตอนนี้ผมได้เปลี่ยนมาสแล้ว แล้วตอนนี้ผมก็มีแฝด และเดี๋ยววันจันทร์แม่ก็อังคารน่าจะสอบแล้วอะไรแบบนี้ ก็ปิดเทอม นั้นเราอย่ามานอกเรื่องกันเลย เราไปดูมาสกัน ว่ามันเป็นยังไง แล้วแบบจะให้ดูด้วยว่ามาผมมาสร้างยังไงยังไง ก็จบไปแล้วนะครับ โอเคครับ คือตอนนี้เสียงมันไม่ไหวแล้ว อะไรแบบนี้ต้องกิน <coughs> เอือกกินน้ำด่วน บ๊ายบาย